สวัสดีว่าเช้าๆนะครับโชคดีวันนี้เจอพี่ชายที่แถวบ้านนะครับพี่เต้าแล้วก็ยืมเรือยืมมันยืมแมวได้มาสักสิ่งหนึ่งเรือผมปวดก็ไม่ได้ที มาวิ่งนะครับได้จุดมาวิ่งแต่ว่า วิ่งได้แล้วเลยเดี๋ยว ได้ประมาณ200 เมตร อ่ะเรื่องเก้เรือวะ แต่เดี๋ยวพาออกไปเลยดอกบัวนะครับ จะตุลักตุเลนิดหนึ่งเพราะผมมาคนเดียว เดี๋ยวก็ตัว จัดการเรือก่อน สวัสดีทุกคนนะครับ เจนี่ทะเลน้อยครับ ดอกบัวบานเต็มแล้วแต่ว่าเสียดายช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดนะครับนักท่องเที่ยวกันหน่อยเดี๋ยวผมพาไปเล่ในเล่นะครับว่าจะสวยขนาดไหน แถวบ้านนี่ยืมเรือผีก็มานะครับ เรือเองก็ไม่ได้ตี สวยมากสวยมาก เล่กลับไปข้างล่างครับ อากาศดีอย่างแรงครับนี่คือ ทะเลน้อยว่าเช้าๆดอกบัวเยอะมาก กับเรือมาแต่ร้วนน้ำก็ไม่เอามา ดอกบัวสุดลูกหูลูกตาเลย ข้างนู้นนกมีนก มีคนออกไปหาปลา โอ้ แล้วก็เนื่องจากผมมาคนเดียวนะครับ ก็เลยตื้อกลองไม่ค่อยสะดวก <laughs> กลัวพลัด จริงๆมุมช่วยๆเยอะเลยเดี๋ยวจะต่อเรือป่าให้ชมเพราะว่าถ้าขับเรือเดี๋ยวมันอันตรายนะครับ นี่อยู่กลางดงบัวเลย ทะเลน้อย สวยมากแต่เดี๋ยว ลองขับข้าวกลับไปใน ไปเลยฟังเลยเพราะว่าอาจจะมีพี่ๆเขาหาปลาอยู่เดี๋ยวเราตามไปเลยวิถีชีวิตของคนที่นี่ ปบไม่ปบยังไม่แน่ใจนะเร่งดังไว้ก่อนเพราะว่าเกรงใจเขาหาปลาอยู่เรามาเดียว <laughs> โตไปทางไหนดีน้ำพี่ เสียดายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าต้อง ที่ท่องเที่ยวและท่านที่ท่องเที่ยวก็ปิดแต่นี่คือผม บ้านอยู่แถวนี้แล้วก็ ลงมาก็ เป็นที่ว่าปลอดคนนะครับ แต่ก็ใส่แมสไปไหนมาในเขากระจายข่าวประกาศเลยว่ามันคือก็ต้องใส่แมสดูแลตัวเองกันนะครับ นกก็เยอะนะครับที่นี้นกเยอะ สวยงามมากครับ น้ำกระใสนะครับจริงอยากจะลงน้ำแต่ว่าผมลืมเอาเคสกรองแต่ว่า ใต้น้ำมาจริงๆมันก็ลงได้แต่ว่าเคยเอาลงแล้วตัวเก่านู้นมันทำให้กลองพังเร็วนะครับผมก็เลยไม่เอาลง น้ำใสมา จุ่มไม่เละตะคิดก็ได้น้ำใสไหมนี่ลงในน้ำนะน้ำใสมา เห็นไหมหน้าลงไปดำน้ำอย่างแรง กับเรือว่าเพราะว่าถ้าโต้ไปไกลกับแต่เดี๋ยวต้อง เข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง มันจะเป็นเรือชาวบ้านออกไปหาปลานะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นหมู่บ้าน ตำบลทะเลน้อย เห็นทิวเขาไกลๆนู้นเทือกเขาบรรทัดครับ เทือกเขาที่ยาวที่สุดในภาคใต้ โอเคเดี๋ยวก็อยากสตาร์ทเครื่องเรือแล้วก็กลับเข้าไปที่ริมฝั่งนะครับ ครับกลับนะครับเพราะว่าโรนแล้ว นี่เราก็ขับตามทางที่ชาวบ้านเขาออกมาหาปลากันนะครับ ใส่ชุดมาวิ่งใส่ชุดมาวิ่ง แต่งตัวมาวิ่งดิบดีนะครับ วิ่งเด็ดลงเลยบน นี่คือบรรยากาศ ยามเช้าของที่นี้นะครับที่ทะเลน้อย ก็กลับไปอยู่บ้านเงียบๆกลับไม่พบปะผู้คนกันต่อแล้วเก็บตัวกักตัวนะครับ อันนี้คือออกมาก็ในพื้นที่ที่ไม่มีคนส่วนนักท่องเที่ยวตอนนี้ก็คือ ไม่มีนะครับ พี่ๆชาวเรือบอกว่าก็ save กันป้องกันกันก็คือ ลดเรื่องการ พบปะผู้คนพบเจอผู้คนนะครับเพราะว่าเป็นช่วงของโรคระบาดต้องเข้าใจกัน อันนี้ผมกำลังเลี้ยวกลับไปที่หมู่บ้านแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวจะจอดแวะถ่ายรูปที่ชมดอกบัวตรงนี้นิดหนึ่งแล้วก็กลับนะครับ นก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  น่าเสียดายนะครับ เป็นช่วงที่ดอกบัวสวยมากๆซึ่งตอนนี้ก็ นักท่องเที่ยวกันน้อยแล้วก็ เป็นไปตาม สภาพที่ต้องยอมรับนะครับเพราะว่า ต้องดูแลตัวเองกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ริมฝั่งนะครับ ถึงฟังโดยปลอดภัย <laughs> เดี๋ยวเอาหลอนมันครับ เอาหลอนมันไปคืนก็ก่อน ลุงนั่งทำใจอยู่พอดี เดี๋ยวไปลง ลุงหลอนมันพี่เต้ามาอะไรแก หลอนมันพี่เต้า ว่า ขอบคุณครับ
ว่ากับถ้าว่า ตัวมันตกตายากกัน
ไม่ก็พอเอาอยู่มันหรือว่าเยอะอยู่แต่มันเยอะอย่างนี้
ก็จะวันนี้ป่าลำนี้ครับ
นะ กับ
บริการ
พอไปหนังตรงนี้ไปหนังใต้ดูตรงนี้นี่อะไรเงี้ย
อ๋อ
ช่วยดอกบัวมา
ไอ้บัวเนี่ย
ครับตานี่พอปนก็คงวันนี้ เทียบเลยนะว่ามีโควิดไม่ได้ทำผือ ว่าโควิดไม่ได้ทำผือนะผู้เรือที่เราก็ลงไม่ได้
เออ ไม่ใจไม่ใจเกิดแต่มาไปแล้ว
มัน
แต่เต็ม
ถึงไงเราไม่ผือบ้านอยู่นี่
มันเลย
อยู่เก๋ๆถึงโอไปตอนนี้ไม่กล้าคุณแต่ก็เหมือนว่าอะไรต้องระวังกัน
มัน มัน
เอาขอบคุณมากครับลุง
ไปตรงนี้ตรงนี้
ครับอยู่ว่าล้านนี่
ก็บอกไป
<laughs> ออกมาวิ่งนี่คือจุดออกมาวิ่งนะครับแต่ว่าไปเก้เรือได้เหรอ ลบบานลบบาน ลุงเขาก็นั่งกินกาแฟกันธรรมดา เดี๋ยวผมนั่งกินกาแฟตรงนี้ ร้อนพอดี ครับและการนี่คือที่นี่หัวเช้าๆบรรยากาศเงียบๆเดี๋ยวพอเข้าในโซนชุมชนผมก็ต้องใส่แมสละ แมส เสียดายนะครับนักท่องเที่ยวที่จะได้มาเล่ทิวทัศน์มาเล่ดอกบัวสวยๆตอนนี้ก็ ว่ากันไปตามสถานการณ์นะครับ โอเคครับมีโอกาส ดีๆเดี๋ยวจะพาลงมาเที่ยวในเล่บ้านเราลาวนะครับ สวัสดีครับ